วันนี้อยู่ที่โรงเรียนพระยามน
มนธาตุ
ราชศรีพิจิตร์เดี๋ยวมาถามน้องๆว่าแถวเนี้ยต้องกินอะไร
ใช่
กินอะไรตัวเล็ก มาม่าครับ
ร้านสุดท้าย
ข้างๆจะมีตลาดด้วย
ใช่
เดี๋ยวดูว่าน้องๆเขาจะแนะนำร้านไหนให้เรากินนะครับผมไป
จัดไปครับ
ถ้ามาแถวโรงเรียนเรามีร้านแนะนำไหม
กิมชีค่ะ ไก่ป๊อปค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยว 20 บาทตรงนู้นค่ะสตรอเบอรี่โยเกิร์ตครับ
เฟรนช์ฟรายครับ
จานอร่อยค่ะ
ร้านนมเหนียวค่ะ หนูชอบกินมาก
ไส้กรอกชีสครับผม
ร้านนาโชค่ะ
กินนาโช
ร้านส้มตำครับร้านลุงครับ
ชาบูครับ
มาล่าตรงนั้นครับ
โยเกิร์ตอันนี้ครับมาล่า
พวกของทอด ร้านที่ 2 ขวามือฮะ
กินชาบูค่ะ
ชาบู
มาล่าค่ะ
ขนมปังค่ะ
ยำขนมจีนค่ะ
ชาบูค่ะ
เราเลี้ยงเลย
ร้านเฟรนช์ฟรายครับ ร้านเฟรนช์ฟราย
ร้านข้าวยำไก่แซ่บครับ
กินน้ำครับ
ผมเลือกไม่ถูกอ่ะ
เฟรนช์ฟรายครับผงเขาอร่อยดีครับ
เฟรนช์ฟรายไม่อร่อย อร่อยแต่ผง โอเค รู้เรื่อง
เฟรนช์ฟรายครับเฟรนช์ฟรายเหมือนกันครับเฟรนช์ฟราย
เอ็มร้อยครับ
เอ็มร้อยที่นี่แตกต่างกับเอ็มร้อยที่อื่นยังไง
ใกล้ใกล้สุดครับ
ร้านพี่เฟิร์นค่ะ ขายพวกขนมค่ะ
ร้านพี่เฟิร์นค่ะ
ร้านพี่เฟิร์นค่ะ เอาแล้วเหมือนกันค่ะ
ร้านชาบูที่อยู่ตรงนั้นนะคะถ้วยละ5 บาท
เหมือนกันเลยค่ะ เหมือนกันค่ะ
มากินน้ำมา
มาซื้อของกินนะ
ไก่ทอดครับผม เฟรนช์ฟรายร้านลุงครับ
ชานม ร้านสุดท้ายตรงริมนู้นเลยค่ะ
หนูก็กินร้านสุดท้ายเหมือนเขา
กินเหมือนกันค่ะ
หนูกินเฟรนช์ฟรายไม่กินไม่กิน ชาบูเสียบไม้ค่ะ ก็อันนี้เกี่ยวเขา
อันนี้อร่อยมาก
มาล่ามาล่ามาล่า
มาล่ามาล่าไม่ไหวแล้วทุกคน
ไม่หาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ปากกาน่ารักอ่ะแค่เยอะสุดนะ ชาบู
ชาบูเราเห็นบอกว่าไม้ละแค่5 บาทเอง
ร้านอยู่ในเนี้ยเดี๋ยวเดินไปดูไหม5 บาท
เปิดตอน3โมงครึ่งค่ะ
เปิดตามโรงเรียนเลย
ใช่
จันทร์ถึงศุกร์
เราก็
จริงๆมันจะเยอะกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ อันนี้มัน
แต่ว่ามันหมดแล้ว
นี่ก็แต่ว่าหมดก็คือเขาปิดร้านแล้วนะหมาล่า
เป็นมาม่านะทุกคนที่วิทย์เลือกเส้นมาม่ามาอู้หอม
เขาบอกว่านี่เป็นชีสด้วยพี่ถือนะ
อร่อยอร่อย
เฮ้ย
น้ำอร่อยนะ
น้ำอร่อย
น้ำอร่อยเลยนี่
เป็นน้ำอร่อย
สาหร่ายแล้วก็หมูอือหือ
น้ำเขาอร่อยนะพี่
อร่อยอร่อย
อันนี้บอกเด็กชอบอ่ะ
ไม่ธรรมดาอร่อย
เขาใส่หมาล่าแล้วก็ใส่เป็นตัวสุกี้ด้วย
อืมเฮ้ยไม่ธรรมดานะทุกคนมาละ5 บาทอ่ะอร่อยดี
หนูอยู่โรงเรียนอะไร
พยามนค่ะ
ชื่อเต็มๆว่า
พยามนธาตุราชวิจิตร
เยี่ยม
โรงเรียนนี้
เออ
ได้กินหมาล่าไหม
อร่อยมาก
เอาเลยเข้ากล้องมาลูกเข้ากล้องมา
ไม่กล้องมือด้วย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับกินอะไรมาแถวนี้กินอะไร
หมาล่า
มาล่ากับไก่
มาซื้อน้ำเฟรนช์ฟราย
อุ้ยแต่อร่อยอะทุกคนอันนี้พี่วิทย์บอกได้เลยว่ารสชาติดี เกิน
ดี
รสชาติดี
วันนี้น่าจะประมาณนี้ ใครที่คิดว่าแถวโรงเรียนเรามีร้านอาหารแบบเด็ดๆแนะนำมาเดี๋ยวจะตามไป
เด็ดๆแนะนำมา เดี๋ยวเฮียยงกับพี่วิทย์จะตามไป
ได้จ้ะเจอกันเทปหน้าสวัสดีครับ